ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดก็มีฮานอยของลูกแก้วพาปังมาฝากนะคะ ฮานอยประจำวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ฮานอยวันนี้ลูกแก้วให้ เด่นที่ สี่ และ เก้า นะคะ ฟันที่ สี่ ค่ะ ตัวเจาะสามหาง สี่เก้า สี่หนึ่ง หนึ่งเก้า ชุดสามตัวหนึ่งหาง หนึ่ง สี่ เก้า แนวทางโดยลูกแก้วพาปังค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตามนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ เมื่อวานฮานอยไม่เข้านะคะ วันนี้มาลุ้นกันค่ะ ฟันที่สี่นะคะ แนวทางฮานอยจากลูกแก้วพาปังค่ะ แม้ว่าเมื่อวานฮานอยจะไม่ปังนะคะ แต่ว่าตำลาวปังมากค่ะ ตำลาวเมื่อวานแตกหนึ่งห้าเน้นๆนะคะ อันนี้คือผลงานของลูกแก้วพาปังค่ะ เมื่อวานตำลาวฟันหนึ่ง สายรูดสายวิ่งหนึ่งและห้าแล้วก็เจาะหนึ่งห้าค่ะ ผลนะคะ ผลตำลาวเมื่อวานห้า สอง หนึ่งแล้วก็หนึ่งห้าค่ะ มาดูวันนี้กันนะคะ แนวทางตำลาววันนี้ลูกแก้วให้นะคะ ประจำวันที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ตำลาววันนี้ลูกแก้วเด่นที่สามและหก วันนี้ฟันที่สามนะคะ ตัวเจาะหกหาง สามสอง สามหก สามแปด หกสอง หกแปด แปดสอง แล้วก็ชุดสี่ตัวหมุนนะคะ สอง แปด สาม หก แนวทางโดยลูกแก้วพาปังค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ สัปดาห์นี้ยังมีตำลาวสามวันเหมือนเดิมนะคะ เมื่อวานวันอังคารชดเชยของวันจันทร์ค่ะ แล้วก็วันนี้วันพุธ แล้วก็เจอกันอีกทีวันศุกร์นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งฉบับนะคะ เป็นแนวทางเลขหลุด เลขหลุดห้าตัววันนี้ สามารถลุ้นได้ทั้งฮานอยแล้วก็ตำลาวนะคะ ลูกแก้วให้ สอง เจ็ด แปด แล้วก็หนึ่ง สี่ค่ะ จับวินตามชอบได้เลยนะคะ ทั้งหมดก็เป็นแนวทางของลูกแก้วพาปังวันนี้นะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตามนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ